เบอร์เกอร์ทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับทำทานเองแบบนี้นะครับ เน้นเครื่องเยอะๆกันไปเลยครับ เริ่มจากนะครับเราจะนำขนมปังเบอร์เกอร์เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามห้างมีแน่นอนครับผมนำมาย่างกับเนยนะครับ เราจะย่างให้ตัวขนมปังเนี่ยเขามีความเหลืองของเนยสักนิดนึงแล้วมีความเกรียมสักหน่อยครับผมหลังจากย่างได้ที่ก็นำขึ้นพักไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะนำเบคอนเนี่ยครับลงมาจี่บนกระทะหรือนำมาย่างบนกระทะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อเบอร์เกอร์เนี่ยแหละครับ ส่วนวิธีการทำเนื้อเบอร์เกอร์ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆครับผมเสร็จแล้วนะครับผมจะกลับด้านเนื้อเบอร์เกอร์แล้วปิดฝาสักหน่อยนำเบคอนมาโปะบนเนื้อนะครับและก็ตามด้วยชีสครับผมใส่ชีสแล้วนะครับหาฝาปิดสักนิดนึงเพื่อให้ตัวชีสเนี่ยเขาละลายคุมตัวเนื้อเลยล่ะครับ ได้เนื้อเบอร์เกอร์เรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมจัดกันครับ ก็นำตัวขนมปังนะครับ แล้วก็หาผักสลัดนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ส่วนผักก็ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลย บีบมายองเนสสักนิดตามด้วยมัสตาร์ดสักหน่อย แล้วก็ตามด้วยเนื้อเบอร์เกอร์นะครับมะเขือเทศ หอมใหญ่หอมแขกแค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้วล่ะครับ เบอร์เกอร์ไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ